นะคะ เนี่ยค่ะ จากตลาดไทคลองถม เหรียญนี่ดูเหมือนไม่สวย นี่เห็นไหมเขาเขียนอย่างนี้เลย ดูดูสภาพนะคะ เหรียญเหรียญหนึ่งบาทปีสองพัน ห้าร้อย ดูก็เป็นเหรียญธรรมดาเหมือนเหรียญไม่สวยเนาะหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยห้า นะคะเอามาดูกัน พิเศษอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นเหรียญตรงนะคะเป็นเหรียญถ้าเป็นเหรียญปกติใช่ไหมคะเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญหมุนเวียน ปกติของเหรียญหมุนเวียน หัวกับก้อยเขาจะต้องขึ้นสลับกันใช่ไหมคะ อันนี้ก้อย อย่างนี้ก้อย หัวเขาจะสลับกันแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เหรียญนี้มีพิเศษอย่างนี้ค่ะ อันนี้หัวนะคะแล้วดูกลับมาด้านก้อยปุ๊บ เขาจะอยู่ประมาณนี้ป้าน่าจะกลับยังไงจะเห็นชัดๆอย่างนี้เนาะเอาเอาอย่างนี้โอเค จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่อยๆสลับหมุน ค่อยๆหมุน เห็นไหมคะเกือบตรงอะค่ะ เกือบ เกือบตรงแต่ไม่ตรงเหรียญนี้ป้านาถให้เขาไปรู้สึกจะสามสามร้อยบาทนะคะ น้อง น้องเขาน่ารักมากเลยเขามาขายป้านาถที่ตลาดไทยมามืดแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้ป้านาถก็เลยบอกเออให้ไปเพราะป้านาถ อันนี้ถ้าขายก็คงไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าเหรียญเขาไม่สวยเหรียญเขาสึกเหรียญเขาเก่าแล้ว แต่เป็นเหรียญที่แปลกก็เอาเก็บไว้คุยกันนะคะ เอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยนะ แบบนี้เขามีนะ คือเหรียญรุ่นนี้เขาผลิตเยอะมากจำนวนผลิตทั้งหมดแปดร้อยกว่าล้านเหรียญเพราะฉะนั้นนะคะ การที่ผลิตเยอะมันจะต้องมีผิดพลาดมันก็เรื่องปกติ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบจะเรียกว่าเหรียญผิดปกติอะค่ะ นะคะเหรียญ เหรียญผิดปกติ อ่ะดูอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยนะคะอันนี้อันนี้ผิดปกติอ่ะถ้าเหรียญปกติมาปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ กลับมาเนี่ยค่ะ หัวเขาก็จะต้องลง ก้อยขึ้นหัวลง หัวหัวขึ้นก้อยลงเขาจะสลับกันนะคะตรงกันข้ามกันเลยเนาะเหรียญปกติ ส่วนเหรียญนี้คือเป็นเหรียญไม่ปกติอ่ะเนี่ยดูก้อยนะคะพอดูด้านหัวเนี่ยเกือบตรงเนาะ เอียงเอียงนิดเดียวค่ะ สวยใช้ได้ อันนี้ป้านาถรับซื้อนะคะ แบบนี้ป้านาถให้เขาไปสามร้อยบาทค่ะ เหรียญนี้ก็ถือว่าก็โอเคระดับหนึ่งเพราะป้านาถไม่ได้ขายไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องขายบวกกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ คือ เก็บไว้นี่แหละค่ะ เก็บไว้ดูเก็บไว้คุยกัน อันนี้ไม่ได้ตีราคาให้นะคะเขาเอียงน้อย เนี่ยค่ะ นิดเดียว แทบจะไม่มีแทบจะไม่มีผล เอ ดูอย่างนี้ไม่ไม่เห็นต้องต้องดูอย่างนี้ นี่นี่วิธีการดูที่ชัดๆดูอย่างนี้ แน่นอนกว่า เพราะว่ากลับมาพอมือเอียงมือบิด เนี่ยโอเค เนี่ยค่ะ อ่ะถ้าดูอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ก้อยแบบนี้อ่ะกลับมาดูด้านหัวเนี่ยค่ะเอียงนิดเอียงน้อยค่ะน้อยมากไม่มีผลอะไรก็ปกติปล่อยไป ดูอันนี้อีกเหรียญหนึ่งอันนี้ก็แทบจะไม่มีผลอะไร อันนี้นะคะ ดูก้อยนะคะป้านาถ พอก้อยเข้าหัวเขาแหลมใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะทำให้ เป็นเส้นผ่าศูนย์ไอ้เส้นเส้นกลางได้ง่าย พอกลับมาดูด้านหัวอึ๊บเนี่ยค่ะเขาน้อยเขาไม่มีผลนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้เป็นราคา เป็นเป็นถือว่าเป็นเหรียญปกติไป ค่ะ เหรียญที่ผิดปกติก็คือเหรียญนี้ สามร้อยบาท